สวัสดีครับพบกับผมกาโมนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาปักกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าทรง กีฬานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นกระเป๋า ลักษณะของ เป็น หนังนะครับ หนังเทียมนะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ ลูกค้านะครับ แจ้งว่านะครับให้ปักบริเวณนี้นะครับ นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ที่จะปักกระเป๋าแบบนี้ได้นะครับ ก็นะครับ เราต้องดูเนื้อผ้าก่อนนะครับ ว่าอันเนี้ยมันเป็นเนื้อที่เราสามารถปักได้หรือเปล่านะครับ ให้เราดูก่อนนะครับ บางทีเป็น หนังที่มันหนาแล้วก็แข็งนะครับ อันนั้นก็ ปักไม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างใบนี้นะครับ พอจับดูแล้วนะครับ เป็นหนังที่นุ่มนะครับ แล้วก็ไม่หนามาก ซึ่งเราสามารถปักได้นะครับ แล้วก็พิจารณาส่วนที่2ก็คือ ตำแหน่งที่เราจะขึงสะดึงปักเนี่ยครับ เราจะขึง ยังไงนะครับ ขึงได้ไหมนะครับ นะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วว่า จุดนี้นะครับ เราสามารถขึงสะดึงได้นะครับ เราก็มาดูข้างในนะครับว่า ข้างในนะครับ ข้างในเป็นยังไงนะครับ อย่างใบนี้นะครับข้างในนะครับไม่มี กระเป๋าทับหนังหรือว่าวัสดุที่มาบุข้างในนะครับ อันนี้เราก็แจ้งลูกค้าว่าถ้าปักนะครับมันจะต้องทะลุข้างในนะ ถ้าลูกค้าโอเคเราก็ ปักให้ลูกค้าได้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องทำไฟล์ก่อนนะครับ
สวัสดีครับนะครับ สำหรับการทำลายปักนะครับ ในวันนี้ก็จะใช้โปรแกรมนะครับ พินจักรปักอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ นะครับซื้อจาก Pinn Shop ของเราส่วนใหญ่ก็จะได้โปรแกรมนี้ไปด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการทำลายนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตัว โลโก้ กดรูปตัว A ตรงนี้นะครับ นี่นะครับรูปตัว A นะครับ แล้วก็ กดไปเลยนะ คราวนี้นะครับ ก็จะมีข้อความนะครับขึ้น อัตโนมัติแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรามา เปลี่ยนชื่อนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ ชื่อก็จะเป็นตามที่ลูกค้าได้พิมพ์แบบมาให้นะครับ ชื่อตรงนี้ต้องตรวจสอบดีๆนะครับ ดูให้มั่นใจนะครับ เพราะว่าในการปักกระเป๋าหนังนะครับ เราไม่สามารถที่จะเลาะแล้วก็ ปักใหม่ได้นะครับ เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะมาดูตรงส่วนของ ขนาดข้อความนะครับ ขนาดข้อความอันนี้ผมเลือกใช้ 10 นะครับ แล้วก็ กดอัปเดตเลยนะครับ พออัปเดตแล้วนะครับ จะมี ข้อความนะครับมาแสดงนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรา ไปคลิกตรงไหนก็ได้ที่ว่างๆหนึ่งที่นะครับมันก็จะเด้ง หน้าตัวนี้ออกมานะครับเราก็เลือกเป็น เทมเพลตนี้นะครับเสื้อนักเรียนแล้วก็กดอัปเดตนะครับ เมื่อเราอัปเดตแล้วนะครับตรงนี้ก็จะ เปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยน การตั้งค่าเป็นเทมเพลตสำหรับ ปักชื่อนักเรียนครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถบันทึกได้เลยนะครับ กดตรงรูป3ขีดตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือก Export ตรงนี้นะครับ เลือก Export นะครับแล้วก็ ให้เรามาเลือก ตัว Export PS เวอร์ชัน5อันนี้นะครับ เลือกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็คนนี้มันก็จะให้เรามาเลือกพื้นที่ในการเซฟงานเราก็เลือกตัว USB ของเรานะครับแล้วก็ ตรงนี้ให้เราพิมพ์ ชื่อไฟล์นะครับเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับห้ามพิมพ์ภาษาไทยนะครับเพราะว่า บางทีจักรเขามองไม่เห็นภาษาไทยนะครับ อันนี้ผมจะพิมพ์เลข1เลยนะครับ ถ้าเราพิมพ์เลข1เนี่ยเวลาเราไปเปิดหน้าเครื่องนะครับมันก็จะหาได้ง่ายเพราะว่าเลข1เนี่ยมันก็จะขึ้นก่อนเขาเลยนะครับ แล้วก็กดบันทึก โอเคนะครับตอนนี้เราก็ได้ไฟล์นะครับสำหรับปักกระเป๋าแล้วนะครับนี่เราก็ไปดูหน้าเครื่องได้เลยนะครับ
เมื่อเราได้ไฟล์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือ เราจะต้องมา วัดหาตำแหน่งในการปักตรงนี้นะครับอันนี้ผมได้คำนวณมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ mark นะครับครับตำแหน่งที่ใช้ในการ mark นะครับผมจะอ้างอิงตรงนี้นะครับเป็นฉากนะครับเราก็จะใช้หน่วยเป็นนิ้วนะครับมันจะง่ายหน่อยนะครับ ผมจะวัดขึ้นไป 2.5 นิ้วนะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับเราก็ mark ไว้ก่อน ปากกาที่ใช้เป็นปากกาลบด้วยน้ำนะครับ นี่สามารถซื้อได้ที่ร้าน Pinn Shop นะครับทุกสาขานะครับ แล้วก็ด้านล่างอีกจุดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้เราวัด 3.4 นิ้วนะครับหรือ3นิ้วกับอีก2หุนนะครับ แล้วก็ mark ไว้ก่อน เราจะได้จุด2จุดนะครับคราวนี้ เราก็ขีดเส้นตรง1เส้นนะครับ นี่นะครับ ได้เส้นตรง1เส้นแล้วนะครับแล้วก็ คราวนี้ เราจะเอา center นะครับ อันนี้ผมใช้จุด ตรงนี้นะครับเป็น center
นี่ผมก็จะได้ center แล้วนะครับ ทำไมถึงไม่เอาตรงกลางเป็น center เลยนะครับเพราะว่าถ้าตรงนี้เป็น center ครับมันจะค่อนข้างจะ แคบนะครับลายปักเนี่ยมันจะขึ้นมาข้างบนเยอะนะครับอันนี้มันทำงานยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขยับลงมาตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าลายปักเราจะได้มีพื้นที่นะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับ แบบของลูกค้าด้วยว่าความโตนะครับความกว้างนะครับในการปักเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่นะครับมันสามารถปักลงสะดึงของเราได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราได้แล้วเราก็จะขึงสะดึงวันนี้ผมจะใช้จักรนะครับ Brother นะครับนี่นะครับสะดึงของ จักร Brother จากญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะมาขึงกันเลยนะครับ คลิปออกก่อนนะครับ ในการปักกระเป๋าพวกนี้นะครับมันจะขึงสะดึงลำบากนิดหนึ่งนะครับให้เราหามุมโต๊ะอย่างนี้ช่วยนะครับ นี่นะครับสอด เข้าไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ประคองไว้นะครับ สะดึงชิ้นนี้นะครับอยู่ด้านล่าง นะครับอีกชิ้นก็อยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเรากดลงไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ พร้อมที่จะปักแล้วนะครับให้เราอย่าลืมเช็คนะครับ ตรงนี้นะครับเราหมุนให้ตึงนะครับ ถ้าหมุนไม่ตึงเนี่ยเวลามันเข้าเครื่องนะครับสะดึงก็จะหลุดนะครับตัวนี้ถ้ามันหลุดบนเครื่องนี่ก็คือเสียเลยนะครับเพราะว่า ผ้าแบบนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเลาะแล้วก็ปักใหม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเข็มปักลงไปแล้วนะครับมันจะเป็นรูทันทีเลยนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ไขควงแบนนะครับในการขันนะครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะแน่นนะครับใช้มือขันค่อนข้างลำบากนะครับก็ นะครับ ขันตรงนี้นะครับ กันมันหลุดเวลา ขึ้นปักบนเครื่องนะครับ เพราะงานลักษณะใหญ่แบบนี้คือมันเป็นกระเป๋าแบบนี้ครับเราจะใช้ ฐานรองไม่ได้นะครับ มันสอดไม่เข้านะครับสอดไม่ได้นะครับ แล้วก็ พอตึงมือนะครับโอเคเมื่อเราได้อย่างนี้เราก็เอาไปเข้าเครื่องปักได้เลยนะครับเราเอาเข้าเครื่องได้เลยนะครับ กระเป๋ามันใหญ่มันจะเข้ายากนิดนึงนะครับ ต้องดัด
นะครับ อันนี้ลงล็อกแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะพร้อมปักได้เลยนะครับ ครับแล้วก็เลือกลายเลยนะครับ ที่ไฟล์เราทำไว้นะครับตรงนี้ ก็เลือกตำแหน่งนะครับ ดูสีนะครับ สีที่ เข็มที่6นะครับ ก็ เราก็ใส่สีให้ตรงนะครับ
ขอเชิญท่านผู้ประกอบการและผู้มีทุกท่านเข้าพักได้ที่จุดโปรโมชั่นด้วยความเคารพทั้งหมดค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ นำออกได้เลยนะครับ ครับ วิธีเอาออกจากสะดึงก็ นะครับ ก็ คลายตัวนี้ออกก่อนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ ดึงออกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะตัดนะครับตัวแผ่นวิลาเน่ตัวนี้ออกนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ใบนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ1ใบนะครับเราก็ทำใบต่อไปนะครับ ขั้นตอนเดิมนะครับ จนกว่าจะครบนะครับตามที่ออเดอร์ลูกค้าสั่งนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเทคนิคการปักกระเป๋านะครับซึ่งดูแล้วนะครับไม่ยากกันเลยใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้
ขอเชิญ
พวกเรานะครับได้ทำคลิปนะครับใหม่ๆมา
ได้รับ
ให้เพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบ
ท่าน
คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอก็ฝากกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อจะได้เห็นนะครับคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ